แวมไพร์ไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นหรอกท่านโย บางที ผู้คนยังน่ากลัวกว่าเลย
เออแล้วเวลาที่ถูกกัดอ่ะ มันก็จะไม่ติดเชื้อใช่ไหม หมายถึง ไม่ได้เป็นแวมไพร์ต่อ เหมือนแบบในหนังในเรื่องเล่าอะไรเงี้ย
แวมไพร์ที่ดี ก็ไม่ควรกินเลือดมนุษย์ เพราะมันจะทำให้
ทำให้อะไร
จิตใจ แปรเปลี่ยน
หมายความว่าไงอ่ะ
ก็อาจไม่ได้เป็นแบบฉันไงท่านโย ไม่ได้เป็นแวมไพร์น่ารัก อาจเป็นแวมไพร์ที่ดูเคร่งเครียด จริงจัง น่ากลัว ไร้อารมณ์ ขาดสติไปชั่วขณะ
อ้าวแล้วจะกินทำไมอ่ะถ้ามันไม่ได้เป็นผลดีอ่ะ
แวมไพร์ต้องกินเลือด ไม่เช่นนั้น จะไร้เรี่ยวแรง ขาดเลือดก็เหมือนขาดใจ
ตัดเลือดหมูแทนได้
ไม่ทั้งหมด แต่ถึงอย่างไร เลือดสดๆจากมนุษย์ ก็อุดมไปด้วยพลังกว่า
หึ ยังไงนะ เอบอกนะว่าที่ผ่านมา นายพันไม่ได้กินแค่ ต้มเลือดหมู
ท่านโย แค่ฉันได้กลิ่นของท่านโย ฉันก็มีพลังวิเศษแล้ว ฉันไม่นิยมเลือดมนุษย์ ฉันนิยมท่าน
จริงปะเนี่ย
ฉันอยากอยู่กับท่าน แบบนี้ไปนานๆจัง ท่านโย
แล้วทำไมไม่อยู่นานๆล่ะ ก็ในเมื่อนายพันมีอายุยืนขนาดนี้ เอ๊ะ
จนจะครบ1,000 ปี เดี๋ยวพวกเราก็ตายกันหมด ใครจะกลัวตายวะ
พันปี พันสามารถอยู่ได้ถึงพันปีใช่ไหม แล้วตอนนี้อายุของพัน
925 ปี
ถ้างั้นก็คงพอๆกันสินะ
ใช่ท่านโย ชาตินี้เราอาจได้ตายไปพร้อมๆกัน ตายตาหลับ ถ้าท่านโยตายช้าๆหน่อย มีอายุอีกถึง100 ปี ท่านก็จะได้ตายพร้อมๆฉัน
คนอะไร พูดเรื่องตายแล้วดูภูมิใจ ถ้างั้นเราก็อยู่ด้วยกัน ตายไปพร้อมกันนะ
โรแมนติกที่สุดในโลกเลยท่านโย ริมฝีปากของท่านช่างนุ่มนวลและหวานที่สุด หวานกว่าเลือดที่แวมไพร์โปรดปรานเลยทีเดียว
เมื่อกี้เราทำอะไรลงไปเนี่ย นี่เรารู้สึกกับนายพันขนาดนี้แล้วเหรอเนี่ย
อีกขาได้ไหมท่านโย
พอเลยพอเลยทำบ้าอะไรเนี่ย ไปนอนได้แล้ว
ฉันนอนวันนี้กับท่านได้ไหม เผื่อว่าค่ำคืนนี้ เราจะได้
นอนลงไปเลยนะนี่นอนลงไปเลย นอนลงไปสิ
ราตรีสวัสดิ์ท่านโย
แล้วลืมตาตื่นขึ้นมาพบกันใหม่ ฝันดีนะพัน แล้ว จ้องทำไมเนี่ย
ท่านนอนไปเถอะ ฉันอยากมองท่าน แบบนี้ไปนานๆจัง ไม่อยากให้เวลา ผ่านไปเร็วแบบนี้เลย
ก็ยังเหลือเวลาอีกตั้ง75 ปีนะ
ไม่ถึงนะสิท่านโย เพราะว่าฉัน มีเวลาให้ท่าน อีกเพียงน้อยเหลือเกิน อีก2 วัน